ขอ เจริญสุขญาติธรรมทุกท่านนะ วันนี้ คณะ ลูกหลานหลวงปู่ ก็ได้เดินทางมาที่วัดโคกพญา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พวกเราทั้งหลายก็ น้อมบารมีหลวงปู่ น้อมนึกถึงหลวงปู่ ดูพรหมปัญโญ นำพาน้อมบารมี พวกเราทั้งหมด น้อมบารมีพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบันอยู่ข้างหน้า พระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ น้อมบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์ น้อมบารมีองค์หลวงปู่ทวดหลวงปู่โต หลวงปู่ดูพรหมปัญโญเป็นที่สุด แผ่ กำลังเมตตาบารมี ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงณบริเวณวัดโคกพญาแห่งนี้ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ตลอดทั้งสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งหลายตั้งแต่อดีตสมัยอยุธยาก็ดี หรือก่อนโน้นก็ดีหรือยุคใดสมัยใดก็ตามไม่มีประมาณ ขอกำลังบารมี เบื้องสูงพลังงานใหญ่ น้อมนำทุกภพทุกภูมิมารับกำลังจักรพรรดิ เพื่อเพิ่มกำลัง เพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ในวันข้างหน้า พุทธัง ชีวิตังเม โปเช มิ ธัมมังชีวิตังเมโป เช มิ สังฆังชีวิตังเม โปเช มิ พุทธังวันทา มิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทา มิ ครูปัชฌาอาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทา มินะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิ ปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ สี เลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิโพติยันติตัสสมาสีลังเวโส ทายเยนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโม โพธิสัตโต พรหมปัญโย โย โทโส โมหะจิเต นะพุทธัสสมิงปาปะกะโต มายาขมทะเม กาตังโทสันสัพพปาปังวินาสันตุ โย โทโส โมหะจิเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาขมะทะเม กาตันโทสันสัพพะปะปังวินาสันตุ โย โทโส โมหะจิเต นะสังฆัสมิงปาปะกะโต มายาขมะทะเม กาตันโทสันสัพพะปะปังวินาสันตุ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันทัง เสวะเลจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังกันทัง เสวะเลจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุ ธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันทัง เสวะเลตมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันทัง วาเรจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันทัง สีวาเรจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะ โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันทัง เสวาเรจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันทัง เสวาเรจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันทัง เสวาเรจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคิทะ เสวริจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมม สังฆา น้อมไปที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย น้อมนำสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งบริเวณนี้ สรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ ที่วัดโคกพญาแห่งนี้ก็ดีทั้งหมด ตลอดทั้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหมด มารับบุญร่วมกัน กำลังจักรพรรดิ กำลังบุญ จากหลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอหลวงปู่ตั้งเป็นกองบุญเจดีย์บุญขึ้นณที่วัดโคกพญาแห่งนี้ ครอบทั้งหมดเป็นพุทธปฏิมากรของหลวงปู่ดู เปล่งรัศมีปรับภพภูมิได้เองโดยอัตโนมัติทั้งหมด สรรพจิตสรรพวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงทั้งบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงเวงไกลไปคอยมารับ บุญกุศลได้ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ทั้งหมดทั้งปวง สัมเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา ลาป ตา ปัจเจ กานัน จะยังภาลัง อาระหันตานันจะเต เช นะ รักขังพันธามิ สัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจ กานัน จะยังภาลัง อาระ หันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาล ปัตตาปัจเจกานัน จะยังพาลัง อา ระหันตานัน จะเต เช นะ รักขังพันธา มิสัพพโส พุทธังอธิฏฐา มิ ธัมมังอธิฏฐา มิ สังฆังอธิฏฐา มิ ขอนอบน้อมบารมีพลังงานใหญ่ สมเด็จองค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ขอนอบน้อมบารมีพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์เจ้าทุกทุกพระองค์ ขอนอบน้อมบารมีองค์หลวงปู่ทวด องค์สมเด็จโต องค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย น้อมนำบารมีที่ได้สวดมนต์พระมหาจักรพรรดิทั้งหมดทั้งมวลนี้ ลูกหลานพุทธพรหมปัญโยทั้งหลาย ขอให้หลวงปู่ดู่ น้อมพลังงานเหล่านี้ แผ่ไปให้ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งบริเวณวัดโคกพญาแห่งนี้ อยุธยาทั้งหมดไม่มีประมาณตลอดทั้งณสถานที่แห่งนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลออกไป จงมีแต่ความสุข พ้นไปจากความทุกข์ทั้งหมดทั้งปวงด้วยกำลังของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยขอให้ท่านทั้งหลายน้อมนึกถึงสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งหมดมาถวายชีวิตด้วยกัน ว่าตาม พุทธัง ชีวิตัง ปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต ของข้าพเจ้า ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เบื้องบน ทุกทุกพระองค์ ธัมมัง ชีวิตัง ปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต ไว้กับคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกทุกพระองค์ สังฆัง ชีวิตัง ปูเชมิ ขอน้อมถวายชีวิต แด่พระสาวก ของพระตถาคตเจ้า ทุกทุกพระองค์ ที่ตรัสรู้แล้ว โดยชอบ ประกอบด้วยธรรม สาธุ สาธุ สาธุ